สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ วันนี้ก็มานำเสนอเมนูเอสเปรสโซ่นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์อีกแล้วค่ะ เป็นเมนูกาแฟสดนะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ บดเมล็ดกาแฟนะคะ จะเป็นกาแฟยี่ห้อใดที่เพื่อนๆใช้อยู่นะคะ เป็นเมล็ดกาแฟสดนะคะ ค่ะ จากนั้นก็แทมแล้วก็มากลั่นน้ำกาแฟกันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลั่นน้ำกาแฟออกมาที่สี่ออนซ์นะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้แก้วตวงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นสูตรนะคะ ก็เป็นทางร้านก็ทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นสูตรเป็น เมนูทำขายนะคะ เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามลูกค้าด้วยนะคะ ว่าชอบหวานมากหวานน้อยหวานระดับไหนนะคะ ก็ต้องถามลูกค้านะคะ ลูกค้าคือหัวใจสำคัญนะคะของร้านนะคะ คือมันไม่มีสูตรที่ตายตัวนะคะสำหรับเมนูกาแฟในไทยนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่ไทยกินกาแฟติดหวานนะคะ บางคนไม่หวานอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ กลั่นกาแฟให้ได้สี่ออนซ์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วหน่อย <laughs> จากนั้นนะคะก็เราก็จะมาปรุงนะคะ วันนี้เราก็จะใช้นมข้นหวานนะคะ แล้วก็จะมีนมสดนะคะ แล้วก็จะมีคาร์เนชั่นนะคะ เป็นคาร์เนชั่นข้นจืดนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะ เทนมข้นหวานนะคะ ไปที่ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานพอดีสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หวานปกตินะคะ คือไม่หวานมากแต่ก็หวาน คือเป็นหวานพอดีอะนะคะ ค่ะ นมข้นหวานนะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าชอบหวานน้อยมากๆ ก็คือลดลงไปนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ กาแฟเราใช้เป็นกาแฟ double shot นะคะ เรากลั่นกาแฟด้วยหัวชง double shot นะคะ จากนั้นนะคะ นมสดนะคะ นี่ค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่ง่ายๆสำหรับครัวน้องสตังค์นะคะ ทำแบบนี้นะคะ นมสดนะคะ ใส่ที่ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ นมข้นจืด นมข้นหวาน สี่สิบ นมสด สี่สิบ นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเมนครัวน้องสตังค์นะคะ <laughs> ก็จะมาแนะนำเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องแบบคิดซับซ้อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ ข้นจืดนะคะ กาแฟสดทำง่ายนะคะ ไม่ใช่ทำยากอย่างที่คิดนะคะ ข้นจืดใส่แค่ สามสิบ ก็พอนะคะ นี่นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คือกาแฟสดอ่ะ ถ้าเกิดทำขายจริงๆแล้วบางทีอ่ะ ง่ายกว่า ง่ายกว่าน้ำปั่นอีกนะคะ กับเมนูกาแฟสดอะนะคะ อย่าไปคิดเยอะนะคะ ทำง่ายค่ะ จากนั้นนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่น้ำแข็งลงไป ค่ะ เมนูเนี้ย เมนูเอสเปรสโซ่เนี่ย ต่อยอดเป็นคาปูได้เลยนะคะ นี่เทน้ำ กาแฟลงไปนะคะ ก็จะได้ หนึ่งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์พอดีนะคะ ก็จะได้เอสเปรสโซ่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ง่ายๆจากครัวน้องสตังค์นะคะ คือเนี่ยเป็นเป็นสูตรที่เหมาะกับร้านกาแฟ โบราณอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบอยากมีกาแฟสดติดร้านนะคะ คือทำไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะเพื่อนๆ เราทำขายแบบเนี้ย ก็มีลูกค้าติดนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสูตรแพงๆนะคะ ศึกษาเอาค่ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ค่ะทำง่ายนะคะ ค่ะ ก็ นี่ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้นะคะ ก็ปิดฝานะคะ พร้อมขายนะคะ ครัวน้องสตังค์ก็ไม่ได้เรียนสูตรกาแฟมานะคะ อันนี้บอกเพื่อนๆตรงๆเลย คือไม่เคย ไม่เคยเสียเงินซื้อสูตรกาแฟเลยนะคะ ตั้งแต่กาแฟโบราณแล้วนะคะ ศึกษานะคะ แล้วก็มาแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะคะ คือก็สามารถเปิดขายได้นะคะ ค่ะ บางทีก็ศึกษาเอานะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเงินแพงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ค้าขายต่อไปนะคะ กิจการร่ำรวยเฮงๆๆนะคะ เพื่อนๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ